สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้นะครับหุ้นดาวโจนส์น่าจะ เปิดปกตินะครับพี่ๆเนาะนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้หยุดนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ลาวกาชาดนะครับผมให้ 2 กับ 8 ไปผลที่ออก 214 กับ 18 นะครับในรอบนี้ใครรูดที่ 8 นะครับเข้าไปที่ 8118 มาในตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็สายรูดนะครับยินดีด้วยนะครับพี่ๆรอบนี้ ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ 3 กับ 7 นะครับรูด 3 ผลที่ออก 367 กับ 09 นะครับอันนี้ก็เน้น 3070 เนาะมา 09 นะครับ 3 ไปอยู่หลักร้อยนะครับพี่ๆเนาะเสียดาย ใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 67 นะครับผมมาในเลขเด่นเนาะ ส่วนดาวโจนส์สตาร์ให้ 5 กับ 9 นะครับผลที่ออก 619 กับ 06 นะครับพี่ๆในรอบนี้ก็ 5 ไม่มาแต่ว่าใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 19 นะครับก็มาตัวเด่นเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วเมื่อคืนนะครับมาสายรูด สายเจาะแล้วก็ตัวเด่นมา 2 รอบนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางนะครับผมทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆลาวกาชาดนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 91 94 98 31 34 38 นะครับ 3 ตัวนะครับ 398 นะครับผม ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่ๆดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 2 กับเลข 6 นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 20 27 29 60 63 69 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 620 นะครับดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้นะครับหลังจากหยุดมา 3 วันนะครับ คืนนี้ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ ผมได้เลข0นะครับกับเลข 3 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 04 08 09 34 38 39 3 ตัว 308 นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสลับในรอบดึกเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ ฝากพี่สมาชิกนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ